ค่ะ สวัสดีค่ะเนาะ มื้อนี้พี่ปูสิพามาเบิ่ง พี่ปูหมักปลาร้าไว้สิครบปีแล้วล่ะทุกคนเนาะ นี่ล่ะ เดือนธันวานี่แหละเนาะ ครบปี พี่ปูสิพามาเบิ่งเนาะว่าปลาร้าที่พี่ปูหมักไว้นั้นเป็นแบบใดแล้วเนาะค่ะ พี่ปูบ่เคยเฮ็ดปลาร้าจักเทื่อเด้อพี่น้อง เพิ่งเฮ็ดครั้งแรก เนี่ย ครบปีเนาะ ว่าสิได้มากบปลาร้าว่าซั่น ได้แบบว่าปิ้นนะแหม พลิกแบบว่าข้างล่างขึ้นข้างบนแหมพี่น้อง <laughs> มาชมนำพี่ปูมื้อนี้ เห็นคลิป นี่แหละ สิ้นเดือนนี่แหละสิครบปีค่ะพี่น้อง เนี่ย ปลาร้าที่พี่ปูหมักไว้เนาะ เขาเจ้าบอกว่าให้กลับว่าซั่น เอาข้างล่างขึ้นข้างบน เอาข้างบนลงข้างล่างเนาะค่ะ เนี่ย ปลาร้าที่พี่ปูเฮ็ดเองเลย หอมๆ เด้อค่ะทุกคน หอมอีหลี แต่ว่าคือบ่มีน้ำจ้ะ เห็นบ่ทุกคน เห็นปลาร้านำพี่ปูบ่จ้า โอ้ย นี่เด้เนาะ เฮาก็กดลงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเอาอัน โอ้ย กระเด็นใส่ซะบ่ คือสิเป็นตาม่วนแท้เนาะ <laughs> โอ้ย แดงจอมบอมอยู่ทุกคน ปลาร้าพี่ปู เห็นบ่จ้า เห็นบ่ เปิดประตูออก น่ะ ทุกคนเห็นบ่ หรือว่ามันมืด นี่ค่ะ หรือว่าภาพมุมสูงเนาะ แบบว่ากลับ ได้เวลากลับปลาร้า เอาซะ <laughs> เพิ่นว่า เนี่ยทุกคน พี่ปูก็ทุลักทุเลได้บาดนี้ สิกระเด็นใส่บ่น้อเนาะพี่น้อง แต่กลิ่นหอมๆ เด้อ บ่แม่นกลิ่นเหม็นเด้อค่ะทุกคน พี่ปู ที่ว่าพี่ปูไปซื้อปลามา ถ้าผู้ใดติดตามพี่ปูมาสิเห็นเลยว่าตั้งแต่พี่ปูไปซื้อปลามาเนาะ พี่ปูก็เอามาเฮ็ด เอามาหมักไว้ โอ้โห ทุกคนดู ดู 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 เนี่ย แดงเลยเนาะ นี่คือปลาร้าเราทำเองเนาะค่ะ พี่ปูขอดเกล็ด ควักไส้ล้างแบบ โอ้ย หลายๆ น้ำจ้ะทุกคน ทำปลาให้สะอาดเนาะ เนี่ย ครบปีแล้วพี่น้อง สิ้นเดือนนี้ก็ครบปีเด้อนี่ เนี่ย พี่ปูได้สองถังอะ พี่ปูได้ถือโอกาสมากลับปลาร้าเนาะค่ะ คือว่าปิ้นปลาร้านั่นแหละ จากข้างบนลงข้างล่าง จากข้างล่างขึ้นข้างบนเนาะ มีสองถัง เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ถ้าผู้ใดติดตามพี่ปูแต่ที่แรก ตั้งแต่พี่ปูหมักปลาร้าตั้งแต่ที่แรก ขอดเกล็ดล้างปลาแบบใดเนาะ เนี่ย ก็สิฮู้ ถ้าเฮาเฮ็ดเองก็สิสะอาดค่ะพี่น้อง เนี่ย พี่ปูก็สิปิดไว้คือเก่าเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกถังหนึ่งเนาะค่ะ มาลุ้นนำกัน ได้บ่น้อ เนี่ย ทางนี้สิเป็นจั่งใด โอ้โห แน่นปีกเลยค่ะทุกคน กำลังขึ้นน้ำ พี่ปูบ่เคยเฮ็ดปลาร้าจักเทื่อเด้อพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิต แต่สิว่าจั่งใด ไผสิว่าจั่งใดก็อย่าเด้อ โอ้ย อันนี้นะ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะทุกคน ดูดิ เนาะ คือเฮามากับปลาร้าครบปีเนาะค่ะ นี่ละ ดีกว่าเฮาไปซื้อเขาโลหนึ่งหลายบาทเด้อ คนเอ้ย โอ้โห น้ำยังหลายเลยเนาะ เดี๋ยวเอาข้างล่างขึ้นมา โอ้ ทางนี้สิมีแต่แบบตัวใหญ่ๆ เด้อค่ะทุกคน แต่ว่าตัวนั้นนะ พี่ปูแบบที่แรกคัดใส่ว่า เอาตัวใหญ่ไว้ถังหนึ่ง เอาตัวน้อยไว้ถังหนึ่งเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ เขาเจ้าว่าถ้าปลาร้าครบปีนะ ให้มากลับปลาร้าเนาะ เวลาเอาข้างบนนะ กลับลงข้างล่างแน่ เอาข้างล่างขึ้นข้างบนแน่ เพิ่นว่า พี่ปูก็เลยนึกได้ โอ้ นี่แหละพี่น้อง พี่ปูเฮ็ดได้สองถังเนาะค่ะ เนี่ย บ่ต้องซื้อเขาเจ้ากิน สะอาดพร้อม เฮาเฮ็ดเองเนาะ ใส่แกงใส่หยังเนาะ แต่ว่าก็บ่กินดิบเด้อ กินปลาร้าต้มเนาะ อันนี้เอาไว้ใส่แกง ว่าบ่กินดิบว่าซั่น ไอ้แจ่วบองเขายังกินดิบอยู่ <laughs> เนาะ กับพี่สุก โอ้ย ทุกคนเอ้ยเนาะ เห็นบ่จ้า เห็นบ่ เนี่ย โอ้ แดงงามคักพี่น้องเอ้ย หอมพร้อม พี่ปูใส่ลำเด้อจ้ะเด้อ ใส่ข้าว ใส่ลำข้าวเด้อ พี่ปูบ่ได้ใส่ข้าวคั่ว พี่ปูว่าแบบปลาร้าใส่ข้าวคั่วนะ มันจะออกเปรี้ยว แล้วใส่แกงมันสิบ่แซ่บเนาะ ถ้าเป็นเฮ็ดประเภทแบบแจ่วบองหรืออิหยังน่ะจะโอเคค่ะ บ้านพี่ปูใส่ลำเนาะค่ะ ลำข้าว ลำข้าวอ่อนนี่แหละเนาะ คลิปนี้พี่ปูก็คือสิขอจบแค่นี้เนาะค่ะ คือมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะนะ เบิ่งไกลๆ เด้อ พี่ปูมาอัปเดตให้เบิ่งว่าอันปลาร้าใกล้ครบปีแล้วเป็นแบบใด พี่ปูเลยมาเปิดให้เบิ่งพร้อมๆ กันกับท่านผู้ชมเลยค่ะ กับ FC เนาะ คลิปนี้พี่ปูก็คือสิขอจบแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ